อ้าว ทำไมล่ะ เกิดขึ้นที่ประเทศไทยบอกว่าเป็นเวรเป็นกรรมนะครับ แล้วเกิดขึ้นที่ ประเทศคุณล่ะครับ เรียกว่าอะไร คนไทยตอบหน่อยครับ ประเทศ เรียกว่าอะไรนะ
เขมรโวยวายประเทศไทย ทั้งภาครัฐและภาคเอกชนเขมรเดือดร้อนจากภัยน้ำท่วม ตอนนี้เดือดร้อนหนักกว่า สองหมื่น ครัวเรือน ประเทศไทยไม่ช่วยเหลือเขมรเลย ไม่ร่วมบริจาคช่วยเหลือคนที่ประสบภัยน้ำท่วมที่ประเทศเขมรเลย เมินเฉยเขมรเลย เฮ้ย พวกคุณกล้าโวยวายประเทศไทยได้ยังไง ก็ดูสิ่งที่พวกคุณทำสิ ทรยศหักหลังโจมตีทุกสิ่งทุกอย่างให้กับประเทศ
นี่แหละครับท่านผู้ชมเขมรกล้าดียังไงขอให้ไทยช่วยนะครับ ทำกับประเทศไทยขนาดนี้เนาะ ยังมา หน้าด้านยังมาขอความช่วยเหลือจากประเทศไทยหลังจากที่เกิดพายุฝนตกหนักที่เขมรแล้วก็เกิดน้ำท่วมนะครับ ภัยพิบัติ แต่เขมรนะครับมาขอให้ประเทศไทยขอให้คนไทยช่วยเหลือ คือเอาเอาความคิดนี่มาจากไหน นะครับทำไมคนเขมรปากดีปากเก่งขนาดนี้ทำไมไม่ไปขอฮุนเซนให้ฮุนเซนช่วยเหลือไหนบอกว่าประเทศตัวเองนี่ไม่ต้องการความช่วยเหลือจากประเทศไทยเนาะไม่ได้ง้อประเทศไทยไม่ได้ง้อคนไทย เป็นไงตอนนี้ออกข่าวมาอยากให้ไทยช่วยเหลือน้ำท่วม นะครับ คนเขมรเริ่มตาสว่าง ตาสว่างตอนนี้ไม่ทันแล้วนะครับสิ่งที่เขมรทำกับประเทศไทยทำกับคนไทย มันหนักหนาเหลือเกินนะครับคนไทยไม่ให้อภัยเด็ดขาดนะครับคนไทยไม่ยอมช่วยเหลือเขมรเด็ดขาดนะครับสิ่งที่คนไทยได้ รู้แล้วก็ได้เห็นแล้วก็เจ็บนะครับกับเขมรทำนะ ไอ้พวกเนรคุณนะครับ คือ <coughs> มาบอกให้เขาช่วยแต่ตัวเองกลับเนรคุณพอเขาช่วยเสร็จเนาะตัวเองกลับเนรคุณเขา นะครับ แล้วเขาจะไปช่วยทำไมคนไทยนะครับเขาช่วยเหลือประชาชนบ้านเขาดีกว่าดีกว่าไปช่วยเหลือคนเขมรนะครับท่านผู้ชมนี่แหละครับ ผลกรรมมันตามทันแล้วครับนะไหนบอกว่าตัวเองนี่ มีพ่อฮุนเซนดีนักดีหนาเออมีคนในประเทศนี่รักและคุ้มครองอืมช่วยเหลือตลอด ไม่ว่าจะเป็นน้ำท่วมไฟไหม้เนาะ คนเขมรชาวเขมรต้องไปต้องไปขอให้บักบอยช่วยนะบอยเขมรน่ะอินฟูเขมรทั้งหลายไม่ทำไมไม่ไปบริจาคเงินเนาะน้ำท่วมที่เขมรมาขอให้คนไทยช่วยทำไมมาขอให้ประเทศไทยช่วยทำไม คนไทยเขาเจ็บแล้วเขาจำนะครับ เขาไม่ไม่ไปช่วยไอ้พวกขอทานนะครับ มันได้เงินแล้วมันก็ นะกลับมาตลบหลังเรากลับมากัดเรามาแว้งกัดเรานะครับไอ้พวกนี้ไอ้พวกเนรคุณนะครับให้น้ำท่วมมันไปเลยนะครับนะประเทศใครประเทศมันนะเห็นไหมอินฟูทั้งหลายออกมาบอกว่าปิดด่านเลยปิดด่านเลยเออปิดถาวรไปเลยไม่ได้ง้อประเทศไทยไม่ได้ง้อสินค้าไทยนะครับเป็นไงครับทีนี้พอน้ำท่วมหนักร้องห่มร้องไห้นะครับมาขออ้อนวอนให้ไทยช่วยเหลือบีบน้ำตาให้ไทยช่วยเหลือนะครับเป็นไปไม่ได้ครับนะอย่างบ่าวกีตาร์บ่าวกีตาร์ก็ไม่มีทางที่จะไปช่วยไอ้พวกเนรคุณนี้นะครับพี่ๆคนไทยคิดว่าไงครับจะช่วยเหลือมันไหมครับนะจะให้อภัยมันไหมนะดูมันทำนะครับเหยียบธงชาติไทยเหยียบเงินไทยจูดเงินไทยนะครับถึงขั้นเอาธงชาติไทยนี่นะไปเป็นพรมเช็ดเท้าอยู่หน้าร้านอาหารของมันเลยนะครับคิดดูเราจะช่วยมันทำไมนะช่วยไปมันก็ไม่ได้อะไรขึ้นมาในประเทศไทยนะครับนะมารับชมพี่คนไทยตอบกับเขมรขอความช่วยเหลือครับท่านผู้ชม
เขมรโวยวายประเทศไทย ทั้งภาครัฐและภาคเอกชนเขมรเดือดร้อนจากภัยน้ำท่วมตอนนี้เดือดร้อนหนักกว่า สองหมื่น ครัวเรือน ประเทศไทยไม่ช่วยเหลือเขมรเลยไม่ร่วมบริจาคช่วยเหลือคนที่ประสบภัยน้ำท่วมที่ประเทศเขมรเลยเมินเฉยเขมรเลยเฮ้ยพวกคุณกล้าโวยวายประเทศไทยได้ยังไงก็ดูสิ่งที่พวกคุณทำสิทรยศหักหลังโจมตีทุกสิ่งทุกอย่างให้กับประเทศไทยทั้งที่ประเทศไทยมีบุญคุณกับประเทศของคุณมามากมายพวกคุณยังกล้าหักหลังและตอนนี้เกิดภัยพิบัติน้ำท่วมที่บ้านของคุณเดือดร้อนหนักพวกคุณยังกล้าเรียกร้องให้ประเทศไทยไปช่วยคุณอีกหรือด้านจริงๆ
มูจะได้เบิ่งข่าวอันนี้บ่ซุ่มเขมอนมาโวยวายว่าอยากให้รัฐบาลไทยเนี่ยซอยเหลือน้ำท่วมพวกชี้แน่เออพวกนางแน่คือบ่บริจาคน้ำท่วมไม่สั่งฟังเขมอนแน่กูอยากถามนะถอดสมองเพื่อเป็นออทิสติกเตี๋ยหาสมองสุเสียมตีหนูทางขาวเลียนกับไปกัดเส้นประสาทสุดที่กูอยากหู้คือกันสุเป็นบ้าตีบัญญัติเป็นสีมาคิดพ่อเนาะพากันร้อยเอาลงเองเลงอยู่หันละจะเป็นเป็นบ้าคักเนาะโอ้ยกูก็อยากรู้คือกันผู้ใดเป็นต้นความคิดล่ะสูมาหาเลี้ยงฟังไทยซุ้มเขมอนและบัดนี้ย้ำเดือดร้อนอยากขอความช่วยเหลือจังสันจังซีกูไปไปขอน้ำไม่ใช่คิวจีนั่นกับป้าป๋าสุดันน่ะเฮ้อหรือไปขอแล้วเขาบ่ให้หันบ่ให้สู้กับควนตื่นได้แล้วควนรู้ควนเบิกบานได้แล้วให้มาถ่วมหูดังสูโลดให้มันลอยคอลงเองเลงโลดแต่มาถ่วมหน่อยตอนนั้นจะมาถ่วมฮอดปุ่นติ้งหูปุ่นซุ่มหาตำตับตำทองถือไอ้เนาะไปย้ำนั้นมาหัวลอยว่าประเทศไทยหลุมยุบมันว่าเป็นเวรกรรมจังแต่จังตีบาทที่นี่เจ้าของหลุมยุบน้ำท่วมพร้อมธรณีสูบปะนี่ที่มาให้รัฐบาลไทยซอยจังไดหนุ่มเป็นบ้าแต่ตีที่แรกความข่าวปลอมอาเมื่อยเรื่องจริงประทานโทษ เกิดมากูก็เห็นนี่แหละสูสูมาแต่มันด้านกักด้านแน่เนาะ ร้อยด้านคูณร้อยด้านเนาะสูเนาะ หนาหนาคัก กวมถนนคอนกรีตกับว่าปาน กวมยางบักตอยสิบสั้นกับว่าปาน หนาฮอดหนาหนาฮอดแขวตัวนี้จังซี่ ป๊าด กูเงินจะได้จะกล้าขี้ จะได้จะกล้าเว้าออกมา บ่อยากอายย่ำเว้าติ บ่อยากอยากอายน้ำน้ำลายฟงออกสิ กูถามแน่เถาะ คือบ่บอกอีลี่น่ะมาซอยน่ะนะ อีลี่น่ะ อีงัวโศกนั่น ไปบอกมันมาซอย อีงัวโศกฝั่งเขมอนน่ะนะ เออ มันนั่งผู้ใหญ่ๆน่ะ มันนั่งตันน้ำไว้ท่า ให้มันไปนอนแข้งตันทางน้ำไว้ มันจังบ่ไหลมาท่วมฮูดังสู โอ้ หาตำตับตำปอดมันนี่
นี่แหละครับท่านผู้ชม พี่ๆคนไทยคิดว่ายังไงครับนะ มาขอความช่วยเหลือ มาขอความกรุณานะครับ บีบน้ำตงน้ำตานะครับ ขอให้คนไทยช่วยภัยพิบัติน้ำท่วมเขมรครั้งนี้เนาะ ยังมีหน้ามากล้าขอความช่วยเหลือนะครับ ถ้าเป็นเราเนี่ย เราไม่กล้านะ ทำกับเขาขนาดนี้ ทำกับประเทศไทยขนาดนี้นะครับ ไอ้พวกนี้มันไม่รู้จักคำว่าอายนะครับนะ มันมีแต่ขออย่างเดียวนะครับ แล้วก็หน้าเมินอย่างเดียวนะครับนะ ทำกับประเทศเขา ยิงใส่โรงพยาบาล ยิงใส่เซเว่นนะครับนะ หมู่บ้านประชาชนของเขาได้รับความเดือดร้อน บาดเจ็บกันเยอะนะครับ เออ ตุ๋ยกันก็เยอะนะครับ การสูญเสียของคนไทยนะครับ มันทำให้คนเขมรเนี่ยนะครับ จะมาขอความช่วยเหลือไม่ได้นะครับ ควรกลับไปสำนึกนะครับ ไปขอฮุนเซนนะครับ ไปขอบักฮุนเซนโน่นนะครับ ให้มันช่วยเหลือ น้ำท่วมมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับประเทศไทย ตอนน้ำท่วมดินทรุดที่ประเทศไทย อินฟลูเขมร คนเขมรออกมาเยาะเย้ยคนไทย บอกว่าเป็นเวรกรรมที่ทำกับเขมร พอตอนนี้เป็นไง มาขอความช่วยเหลือ น้ำท่วมเขมรท่วมหนักนะครับ มาขอความช่วยเหลือแล้วเป็นไง แล้วทีนี้กรรมมันตามทัน กรรมมันติดจรวดนะครับ คนไทยเขาอยู่นิ่งๆนะครับ แต่กรรมมันก็ลอยไปหาเขมรเองนะ นี่แหละครับ บาปกรรมจริงๆครับ แช่งประเทศอื่น ดูถูกประเทศอื่นนะครับ มาขอความช่วยเหลือเขา อายขี้หน้าไหมล่ะ เขมรเนาะ